บีจีโกวันนี้ไปที่สนามลีโอสเตเดียมครับเป็นศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดซูเปอร์ซันเดย์ครับ บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับซึ่งก่อนเกมวันนี้คุณประวิน ภิรมย์ภักดีครับได้มอบเสื้อเป็นที่ระลึกให้กับชาตรีชิมทะเลครับที่ลงสนามให้กับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี มา หนึ่งร้อยสิบสี่ นัดครับ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นก็จับไม้จับมือครับ มิตรภาพในเกมกีฬาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับ บางกอกกล๊าสวันนี้สร้างเซอร์ไพรส์เล็กน้อยครับเมื่อส่งทางเจ้าโดมครับบดินทร์ผาลาลงสนามเป็นผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริง ขณะที่กัปตันทีมยังเป็นนฤทธิ์ทวีกุลครับ ขณะที่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนี่ได้สารัชอยู่เย็นพ้นโทษแบนกลับมาครับ แล้วก็นี่ดัสกรทองเหลาครับ กัปตันทีมของทางกิเลนพยอง วันนี้แฟนบอล บี จี เข้ามาเชียร์อย่างหนาตาครับเป็นศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์ครับ เกมนี้รับประกันความมันครับ ระดับ ประหลอดแตกแน่นอนครับเริ่มเกมมาในครึ่งแรกนี่บางกอกกล๊าส เอฟ ซี บุกทันทีครับ แต่ว่าโอกาสลุ้นประตูของมิลานมาบูโรได้ยิงจังหวะนี้แต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไปครับ ทักทายก่อนเลยครับทีมเยือน เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ บอลจังหวะนี้ครับบอลทะลักมาทางสุภเสกไก่แก้วยิงแล้วก็ไปเข้าทางโกชิคุโบะครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับ บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ออกนำไปแล้วครับ โอ้เพียงแค่ต้นเกมเท่านั้นครับดูสุภเสกไก่แก้วทำชิ่งครับ แล้วเจษฎากรนี่ไปปั๊มบอลมา เรียกได้ว่าระยะทำการเลยครับสำหรับโกชิโอคุโบะนี่ในกรอบเขตโทษนี่ขอให้บอกเขาเลยครับ นี่ฮะ กองหน้าเลือดซามูไรครับไม่ล้ำหน้าและชัดเจนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสมบูรณ์แบบจริงๆครับจังหวะนี้ สะใจเลยครับได้เฮก่อนเลยครับเจ้าบ้านบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ยิงแล้ววิษณุศักดิ์ครับปัดออกมานี่ไม่พ้นอันตรายครับโกชินี่ชาร์จอย่างนี้ก็ เหลือได้ใส่สกอร์ครับ เพียงแค่หกนาทีเท่านั้นครับโกชิโอคุโบะ ยิงจังหวะนี้ตะข่ายแทบพังครับนี่ให้ดูครับ ถ้าดีใจนี่ถ้าเก่งครับยิงปืน หลังจากเสียประตูครับ เอส ซี จี เมืองทองได้ลุ้นอีกครั้งครับจากมาริโอยูรอฟสกี้แต่ว่าบอลไปชนคานครับแล้วก็ไปเข้ามือนฤทธิ์ทวีกุลรับไม่ได้ โอ้ลูกเปิดของปิยพลครับมาเข้าทางมาริโอยูรอฟสกี้ ลูกฟรีคิกของมาริโออีกครั้งครับ บอลยังขลุกขลิกปิยพลได้ยิงครับแต่ว่าเข้าหน้าต่างครับจังหวะนี้ แบ็คขวาของทาง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ ปิยพลพานิชกุล ยังบุกมาอย่างต่อเนื่องครับทำชิ่ง หนึ่งสอง แล้วก็เปิดมาหน้าประตูแต่ว่านฤทธิ์ทวีกุลทุบทิ้งไปได้ครับเกือบไปแล้วครับ ถ้าไม่ทุบนี่มีตัวรอเข้าชาร์จอยู่แล้วครับ บีจีตอบโต้บ้างจากสุภเสกไก่แก้วแต่ว่าบอลลูกนี้หลุดกรอบไปนิดเดียวครับโอ้ บีจีนี่ตอบโต้ครับด้วยลูกโต้กลับเร็วครับบาเช่ลิโจสกี้หลุดไป หามุมแล้วล็อกด้วยขวาแล้วยิงโอ้โหหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ กองหน้าชาวมาซิโดเนียนี่มีเวลามีโอกาสนี่ไม่ทำให้ผิดหวังแต่ว่าลูกยิงของกาซิเดตครับ หลุดกรอบไปครับแลกกันคนละหมัดมันจริงครับเกมนี้ แต่สกอนทองเหลาครับเจาะไม่เข้าต้องยิงไกลครับแต่ว่าบอลยังไม่เข้ากรอบครับ กัปตันทีมของทาง เอส จี เมืองทองครับสั่งให้เพื่อนร่วมทีมโอ้โหแล้วก็หมดครึ่งแรกครับบางกลาส เอฟ ซี นำ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ถือว่าเป็นครึ่งแรกที่เต็มไปด้วยคุณภาพจริงๆครับเกมนี้ มาในครึ่งหลังวสันต์ ทมแสนครับได้ตักบอลมาหน้าประตูแล้วดาโก้พักอกแล้วยิงโอ้โหแล้วก็ไปติดเซฟของทางวิรุณศักดิ์แก้วเรืองครับ โอ้เหนือชั้นเหลือเกินครับ ใจคอนี่ ทำด้วยอะไรไม่ทราบครับนี่มาอีกครั้งครับสุเสกแก่แก้วหลุดมาแล้วก็กระดกไม่เข้าครับโอ้โหโดนสกัดได้ครับ ฮาริดบาด้าครับโอ้โหปราการหลังของ เอส จี เมืองทองมาสกัดไปได้ ลูกสูตรของเมืองทองมาจังหวะนี้ยิงก็ยังฉลับหลุดกรอบไปครับดัสกรทองเราครับ โกชิวคุโบนี่เข้ามาบล็อกได้ทัน แล้วก็มงสกัดมาไม่ดีปิยชนกแล้วก็มาเข้าทางดัสกรสวนตูมเดียวหายไปเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้ดัสกรทองเหล่าครับ ชมภาพช้าอีกครั้งครับ บอลเลยมาแล้วโอ้โหมงสกัดไม่ดีครับยิงจังหวะเดียวครับเต็มข้อเลยครับ โอ้ไม่ได้รับการปกป้องครับนฤทธิ์ทวีกุลจังหวะนี้โดนสกิดเบียดนิดนึงฮะ ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อแล้วก็เมืองทองได้ประตูเลยครับ โชคร้ายเหลือเกินครับนาทีที่ห้าสิบห้าครับดัสกรทองเหลาครับ แต่เกมยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ ยังมีเวลาให้ลุ้นกันอีกหลายนาที บอลทำชิ่งหนึ่งสองลาซาลัสไคมีหลุดมาแต่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ครับยังเหยียดขาเซฟไม่ได้ครับจังหวะนี้ นี่ตัวสำรองของบางกลาสครับแล้วก็เซฟโดยตัวสำรองของ เอส ซี เมืองทองครับ ได้เอี้ยวตัวเล่อีกครั้งก็ยังไม่เข้ากรอบครับลาซาสไคบี้ ลงมานี่ป่วนได้ดีเหลือเกินครับสำหรับจรวดทีมชาตินามิเบียมาอีกครั้งครับมองไปที่หน้าประตู มองแล้วยิงเลยครับโอ้โหผิดหวังจริงครับจังหวะนี้ ยิงได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับลาซาสไคบี้ บี จี ค่อยๆลำเลียงบอลมาครับ ลากตัดเข้าในชาตรี ไหลต่อไปอิลิโจสกี้เห็นเพื่อนว่างดาโก้ซัดเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ ดาโก้ทาเซฟกี้แต่ว่าดีใจจังหวะนี้ขามันไปติดป้ายครับโอ้โห เกือบขาหักไปแล้วครับแต่ว่าอาการบาดเจ็บนี่ ไม่เป็นอะไรมากครับสำหรับดาโก้ทาเซฟกี้ครับเกือบหล่อเลยครับ โอ้แปรลอดขากวินธรรมสัจจานันท์แล้วบอลกระเด้งเข้าประตูไปเลยครับ ดูอีกครั้งครับโอ้จะดีใจครับแต่ว่าขาไปติดป้าย แอล อี ดี ครับ ชมอีกมุมหนึ่งครับโอ้โหหลายมุมเหลือเกินครับทีมงานจัดสรรมาให้อย่างเต็มอิ่มครับเพื่อแฟนบอลบางกอกกลาส ดาโก้ทาเซฟสกี้โอ้โห ยิงอย่างนี้ก็เหลือแต่ใส่สกอร์ครับนาทีที่แปดสิบห้าแต่ว่าจังหวะนี้แฟนบอลได้เสียวกันทั้งสนามครับโอ้โหขาเกือบหักครับแต่ว่าทางดาโก้ยืนยันแล้วครับว่าการบาดเจ็บของเขานี้ไม่เป็นอะไรมากครับจากจังหวะนี้ ปกติไม่ค่อยยิ้มครับจะทำให้แฟนบอลยิ้มซะหน่อยครับ มาดูยูโรฟสกี้ได้ยิงครั้งครับนฤทวีกุลนี่บอกว่าหมูครับจังหวะนี้รับไม่ได้ครับ สบายครับนฤทวีกุลวันนี้ทำงานหนักเหลือเกินครับ ลาซัดคายบี้มานี่จะเอาประตูที่สามครับธนาสิทธิ์ยิงวืดแล้วมาทางอิลิโจสกี้ยิงโอ้โหโยนบล็อกได้ทันครับ โอ้โหยังทำประตูให้บีจีเพิ่มไม่ได้ครับบราเช่อิลิโจสกี้ บอลยิงแต่ว่ายังไม่เข้ากรอบครับ เป็นลูกยิงของปิยพลครับเติมเกมรุกขึ้นมาโดยโมริวะเซฟไว้ได้ครับ ช่วยกันป้องกันได้ดีเหลือเกินบางกอกกลาสมาชาแลบจังหวะนี้แต่ว่าวสันต์หมแสนครับ เซฟชีวิตบางกอกกลาสได้ยิงอีกครั้งครับโอ้โหไม่เข้าครับสำหรับทาง นักเตะที่เพิ่งมาลงมาเป็นตัวสำรองครับสราวุธมาสุกยิงจังหวะนี้ แล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาแข่งขันครับจบเก้าสิบนาทีบางกอกกลาส เอฟ ซี เอาชนะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดง แสดงความยินดีกับบางกอกกล๊าสนะครับที่ที่ชนะในวันนี้นะครับ แล้วก็ลูกทีมของเขาพยายามพยายามแล้วที่จะกลับมาในครึ่งหลังก็ตีเสมอมาได้ หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าก็โชคไม่ดีที่มาเสียประตูที่ประตูที่สองก็มาโดน สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลูกทีมเขาก็พยายามเต็มที่แล้วจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วครับ ครับก็เป็นเรื่องที่ที่ลำบากครับที่เราแพ้สองเกมติดต่อกันนะครับ แล้วก็เป็นงานหนักแน่นอนครับในอนาคตที่เราจะเป็นเส้นทางสู่แชมป์เป็นงานหนักแน่นอน แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่พูดแย่ๆต่อว่านักเตะเขาได้เลย เพราะว่าผู้เล่นของเราพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วครับในวันนี้
We are not.
ครับก็แน่นอนครับมีผู้เล่นบาดเจ็บแต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างครับก็ผู้เล่นที่เรามีอยู่ของเมืองทองก็เป็นผู้เล่นที่ดีดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ก็แน่นอนครับเราก็พยายามสุดความสามารถที่จะเล่นได้นะครับ แล้วก็รวมถึงผู้เล่นบาดเจ็บ แล้วก็เราจะพัฒนาให้ดีในเกมต่อๆไปครับ
ก็นะครับค่อนข้างที่จะกดดันฮะเพราะว่าเราต้องการแต้มจริงๆวันนี้สำคัญสำหรับเรานะครับแล้วก็มองว่าเมืองทองเป็นทีมที่น่ากลัวนะเกมรุกน่ากลัวเราพยายามรัดกลุ่มนะแล้วก็บอกแล้วว่าเกมรุกเราพยายามจะใส่ตัวผู้เล่นที่มีความเร็วโจมตีเขาแล้วก็ ทำได้ดีน้องๆช่วยกันเล่นแล้วก็สิ่งสำคัญเสียงเชียร์นะหลังจากเราโดนตีเสมอผมก็ยังพะวงในเกมที่ว่าจะกลับมายังไงนะครับแต่ก็ทุกคนรวมใจกันนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ได้เกมนี้ ก็มองเป็นนัดต่อนัดนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือเอ่อเรามี เอฟ เอ คัพอีกนะครับที่จะต้องเจอเมืองทองอีกรอบหนึ่งนะเราพยายามโฟกัสเป็นนัดต่อนัดแล้วก็เชื่อว่าถ้าน้องๆรวมใจกันเล่นอย่างนี้แล้วก็เสียงเชียร์ที่ทำให้ทุกคนวิ่งกันไม่หยุดนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทีมเราเดินต่อได้นั่นคือจุดหนึ่งที่ทำได้ครับ ก็พยายามเราจะยึดตัวผู้เล่นแล้วก็ตำแหน่งการยืนตำแหน่งที่ดีนะแล้วก็นักเตะเริ่มปรับความเข้าใจในการที่เล่นบอลด้านข้างได้ดีขึ้นนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ได้แล้วก็คงคงเป็นแกนก่อนนะแล้วก็คงจะปรับว่าแต่ละเกมเหมาะสมยังไงครับผม ก็สิ่งแรกนะก็คือให้กำลังใจน้องก่อนนะครับเพราะน้องๆลงไปสภาพที่เจอทีมใหญ่แล้วก็ผมบอกว่าถ้าเกิดผ่านตรงนี้ได้น้องๆก็จะผ่านได้ยาวนะครับแล้วก็สิ่งที่น้องๆลงไปแล้วก็ทำให้เห็นก็คือเรื่องหัวใจนะไม่ยอมแพ้นั่นคือแล้วเล่นต่อหน้าแฟนบอล บี จี ด้วยน้องๆค่อนข้างจะมีความสุขในการที่ได้รับเสียงเชียร์ตรงนั้นผมผมชื่นใจตรงนั้นครับ
สุดใจ บี จี เอฟ ซี เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย Yeah, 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 yeah.